ที่สุดแห่งความมัม่นคงและโปร่งว์ New s เก n คือบริษัทขายตรงแถวหน้าของโลกที่ก่อตั้งมานานกว่า25ปีในเกือบ50ประเทศทั่วโลกเป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้รับการจัดอันดับความมั่นคงทางการเงินสูงสุดในระดับ 5A+ 1โดยสถาบาัน Dun and Bradstreet ที่สุดของบริษัทขายตรงโลก ข้ามกลางบริษัทขายตรงมากกว่า60,000บริษัททั่วโลก n e w k i n คือหนึใน11บริษัทที่มีรายได้ต่อปีมากกว่า1,000ล้านเหรียญสหรัฐไม่เพียงเท่านั้น n w Skin ยังได้รับการยกย่องจากนิตยสารฟอร์สให้เป็น1ใน100บริษัทของสหรัฐอเมริกาที่น่าเชื่อถือสูงที่สุดอีกด้วยที่สุดแห่งแผนปันผลตอบแทน New Skin เป็นบริษัทขายตรง ที่จ่ายผลตอบแทนสูงที่สุดอันดับหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กโดย New Skin จ่ายผลตอบแทนไปแล้วกว่า6,000ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกที่สุดแห่งบริษัทและทีมผู้บริหาร New Skin ได้รับรางวาัล American Business Award ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเทียบเท่ากับรางวาัลอาสการในฐานะทีมผู้บริหารที่ดีที่สุด บริษัทนวัตกรรมยอดเยี่ยมที่สุดแห่งผู้นำด้านการต่อต้านความชราของโลก Newskin ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยยีนชั้นนำของโลกและได้ครอบครองเทคโนโลยีที่ไร้คู่แข่งอย่าง AgeLock ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่เข้าจัดการกับต้นตอมลึกสุดของความเสื่อมชราทั้งภายนอกและภายใน หลังเปิดตัว AgeLock Transformation ยิียง9เดือนสินค้าค่าตลาดยอดขายพุ่งทะลุ6 0 0 0ล้านบาททั่วโลกและได้รับรางวัล America Business Award ในฐานะผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีที่สุดที่สุดแห่งทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยสถาบันวิจัยและพัฒนาถึง3แห่งครอบคลุ่ม2ซีกโลก พร้อมด้วยนักวิทยาศาสตร์ประจำกว่า125,000พันธุมิตรร่วมวิจัยอีกกว่า150สถาบันและคณะที่ปรึกษาระดับโลกอีกมากมายและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Newskit ได้รับรางวาัล American Business Award ในฐานะทีมวิจัยและพัฒนาที่ดีที่สุดแห่งปีและก่อเกิดผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับโลกตามมาน,นั่นเอง ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีระดับโลกด้วยกระบวนการวิจัยและผลิตที่เข้มงวดทาให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณของ New Skin เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่เหนือคู่แข่งยืนยันด้วยผลการศึกษาทางคลินิกและสิทธิบัตรมากมายถูกตีพิมพ์ในเอกสารอ้างอิงทางการแพทย์ได้รับเลือกให้เป็นผู้สนับสนุนตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ ตลอดจนรวงวันอื่นๆอ,อีกมากมายไม่เพียงเท่านั้น New Skin ยังครอบครองนวัตกรรมสิทธิบัตรอย่างเครื่อง Bio-Photonic Scanner ที่ทำให้การเสริมอาหารวัดผลได้โดยไม่ต้องเจาะเลือดตลอดจนเครื่องมืออัจฉริยะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยใน10นาทีอย่าง Galvanic System อีกด้วยที่สุดข,ของวัฒนธรรมแห่งความดีเพื่อสังคม n e w Skin ได้ก่อตั้งโครงการช่วยเหลือสังคมมากมายอาทิ โครงการ n e w b r i t h e Children ที่ช่วยเหลือเด็กขาดแคลนสารอาหารทั่วโลกด้วยการบริจาคข้าววิตามินไปแล้วกว่า200ล้านหมือโครงการช่วยเหลือการผ่าตัดหัวใจเด็กที่มีความผิดปกติและอีกหลากหลายโครงการที่เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลกที่สุดข,ของจัรยาบันธุรกิจ Newskin ประเทศไทย ได้รับรางวัลหลายปีสอนจากสมาคมหอการค้าไทยในฐานะบริษัทขายตรงจัญญาบันดีเดชและรางวัลคิวมาร์หรือรางวัลคุณภาพด้านการบริการซึ่งตอบย้ำความสวยงามของธุรกิจนิวสกินได้เป็นอย่างดีที่สุดข,ของอิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัด New สกินคือธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้พรมแดบงบ ในเกือบ50ประเทศทั่วโลกและได้พิสูจน์ความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัดด้วยการสร้างเศรษฐีรายได้มากกว่า40ล้านบาทแล้วกว่า700บัญชีรายชื่อทั่วโลกและในประเทศไทยมีเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นแล้วมากกว่า400บัญชีรายชื่อ แล้วเวลาคือสองสิ่งครับที่ทุกคนต้องการในชีวิตครับแต่มันมักจะไม่ค่อยมาพร้อมๆกันบางคนทํางานหนักครับได้ได้เงินมากขึ้นแต่สิ่งที่เขาต้องสูญเสียไปก็คือเวลามีคนหลายคนถามหนว่าอายุเท่านี้ประสบความสําเร็จได้เร็วมากเลยเขาผ่านมาตั้ง40-50ปีเขายังไม่ได้ขนาดนี้นะคะคือเราก็ต้องย้อนกลับมาว่าณวันนี้เนี่ยความสําเร็จไม่ได้ถูกจํากัดมาว่าต้องเท่าไหร่เราสามารถที่จะกําหนดมันได้และเอาจริงเอาจังกับมันได้ นูสกินเนนะคะสามารถให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ถ้าอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยยิ่งยิ่งใหญ่มากแค่ไหนคุณรู้เลยนะคะว่าความสำเร็จของคุณน่จะยิ่งใหญ่กว่นี้นอกจากอิสรภาพของรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดนูสกินยังมอบทริปท่องเที่ยวระดับ VIP มากมายเพื่อร่วมเฉลิมฉลองทุกก้าวความสาเร็จของคุณตลอดจนเติมเต็มความฝันของคุณ และคนที่คุณรักให้เป็นจริงและนี่คือที่สุดของเหตุผลที่ตอบกย้ำว่า New Skin คือโอกาสที่ดีที่สุดของคุณหากคุณมีฝันลาตัดสินใจและลงมือทำอย่างทุ่มเทคุณก็พร้อมที่จะคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใน New Skin ได้อย่างแน่นอน